สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับ ในคลิปนี้จะมีอยู่สองสูตรนะครับในคลิปนี้จะมีอยู่สองสูตรที่จะมาฝากกัน นะครับเพื่อพิจารณา ให้เป็นแนวทางนะครับ สูตรที่นำมาลงนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นเพียงหลักสถิติอนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะนำไปใช้ก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับตัดสินใจวิจารณญาณ ด้วยตัวท่านเองนะครับหรือจะคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรนี้สถิติทั้งหมดนะครับเข้ามาแปดงวดติด ก็ถือว่าเดินดีนะครับแต่ก็เป็นสูตรใหม่ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับแค่สามตัว งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกสองเจ็ดศูนย์นะครับเรามาดูจากงวดแรกนะครับ ส่วนตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันเดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาดูนะครับ งวดแรกนะครับศูนย์บวกสามบวกเก้าเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสอง ห้า แปด สามตัวนะครับ ผลรางวัลที่ออกงวดนี้สองเจ็ดศูนย์ หลักร้อยตัวที่มานะครับคือเลขสอง งวดต่อมานะครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับสามตัว ผลรางวัลที่ออกเจ็ด แปด เจ็ดนะครับหลักร้อยคือเลขเจ็ดนะครับ งวดที่สองนะครับ ต่อมางวดที่สามนะครับหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้มก็สอง ห้า แปดนะครับสามตัวผลรางวัลที่ออกสอง เจ็ด สอง หลักร้อยคือเลขสอง งวดต่อมานะครับ สามบวกศูนย์บวกเก้านะครับเป็นสิบสองได้เลขสองนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มสอง ห้า แปด ผลรางวัลที่ออก ห้า เจ็ด เก้านะครับหลักร้อยนะครับตัวที่มาคือ เลขห้า งวดต่อมานะครับแปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้าเพิ่มไปสามแต้มเป็นสิบ สองนะครับ สิบเก้าเพิ่มสามเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองเพิ่มสามเป็นยี่สิบห้านะครับเก้า สอง ห้า ผลรางวัลที่ออก เก้า เจ็ด สอง หลักร้อยนะครับคือเลขเก้า งวดต่อมานะครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า ห้าเพิ่มสามเป็นแปดนะครับแปดเพิ่มสามเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ห้า แปด หนึ่งนะครับผลรางวัลที่ออก แปด หก หนึ่ง ตัวที่มาคือเลขแปดนะครับหลักร้อย งวดต่อมานะครับศูนย์บวกห้า บวกสี่นะครับได้เก้า เพิ่มสามเป็นสิบสอง สิบสองเพิ่มสามเป็นสิบห้านะครับเอาตัวท้าย ได้เก้า สอง ห้านะครับผลรางวัลที่ออกห้า หนึ่ง เจ็ด หลักร้อยตัวที่มาคือเลขห้า แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับเก้าบวกเจ็ด เจ็ดบวกเก้านะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เพิ่มไปสามแต้มเป็นสิบนะครับสิบเพิ่มสามเป็นสิบสาม ได้เจ็ดศูนย์สามนะครับผลรางวัลที่ออกงวดที่ผ่านมาเจ็ดสองห้า หลักร้อยตัวที่มานะครับคือเลขเจ็ด อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดงวด งวดนี้งวดที่เก้านะครับที่เราจะมารอลุ้นกันนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่สูตรนี้ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับตัวแรก หนึ่งนะครับหนึ่งบวกเจ็ดนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็น แปดนะครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งเพิ่มสามนะครับได้เลขสี่ สี่เพิ่มสามได้เลขเจ็ดนะครับ ได้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักร้อยบนนะครับเป็นสูตรหลักร้อยบนเป็นสูตรใหม่นะครับแต่สถิติก็ถือว่าเดินดีงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับได้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับงวดที่เก้าที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่ ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันสามตำแหน่งก็ประกอบไปด้วย หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหลักร้อยเลขหน้านะครับครั้งที่หนึ่งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ สามตำแหน่ง เรามีแถมให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรสั้นๆนะครับ แต่อาจจะมีความสำคัญก็ได้นะครับสถิติเข้ามาห้างวดติดนะครับ เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกห้าเจ็ดเก้านะครับ สี่ตำแหน่งนะครับที่เรามาบวกกันงวดแรกนะครับห้าบวกศูนย์บวกหนึ่งเป็นหกนะครับ หกมาบวกเก้าเป็นสิบห้าได้เลขห้านะครับเพิ่มไป หนึ่งแต้มนะครับเป็นหก หกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ด สามตัวเหมือนกันนะครับ ผลรางวัลที่ออกห้าเจ็ดเก้านะครับ ห้าเจ็ดเก้าหลักร้อยคือเลขห้า งวดต่อมานะครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดบวกศูนย์ได้เลขแปดนะครับแปดเก้าศูนย์ ผลรางวัลที่ออกเก้าเจ็ดสองนะครับเก้าเจ็ดสองหลักร้อย ตัวที่มานะครับคือเลขเก้า งวดต่อมานะครับสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหกนะครับได้เลขหก หกเจ็ดแปดนะครับเพิ่มไปอีกสองแต้มสามตัวหกเจ็ดแปด ผลรางวัลที่ออกนะครับ แปดหกหนึ่งนะครับแปดหกหนึ่ง หลักร้อยตัวที่มาคือเลขแปด งวดต่อมานะครับ หกบวกเก้านะครับหกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่เพิ่มไปหนึ่งนะครับเป็นห้า ห้าเพิ่มหนึ่งเป็นหก ได้สี่ห้าหก ผลรางวัลที่ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับห้าหนึ่งเจ็ดหลักร้อยคือเลขห้า งวดต่อมานะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้านะครับได้เลขห้าเพิ่มไปนะครับห้าหกเจ็ด สามตัวผลรางวัลที่ออกเจ็ดสองห้านะครับงวดที่ผ่านมาเจ็ดสองห้า หลักร้อยตัวที่มาก็คือเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ด อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับเข้ามาห้างวดนะครับสูตรนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับงวดนี้งวดที่หกนะครับเรามาลุ้นนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม เพิ่มไปนะครับหนึ่งเป็นสี่ สี่เพิ่มหนึ่งเป็นห้านะครับ ได้สาม สี่ ห้านะครับงวดนี้จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรนี้หรือเปล่านะครับถ้าเราเอาสองสูตรนี้มาเทียบกันนะครับมาเทียบกันจากงวดที่ออก ห้า เจ็ด เก้าเหมือนกันนะครับมันก็จะมีตัวชนอยู่หนึ่งตัวนะครับ ห้า เจ็ด เก้านะครับเทียบจากงวดที่ออกห้า เจ็ด เก้าเหมือนกัน สูตรนี้เข้ามาก่อน ห้า เจ็ด เก้านะครับห้า เจ็ด เก้าตัวที่ชนนะครับก็จะเป็นเลขห้าก็คือตัวที่มานะครับ งวดต่อมานะครับ เก้า เจ็ด สองนะครับก็จะมีตัวชนก็คือตัวที่มานะครับชนกันที่เลขเก้า งวดต่อมาแปด หก หนึ่งก็ชนกันที่เลขแปดนะครับ และก็ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับก็จะชนกันที่เลขห้างวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ได้เจ็ดศูนย์สามสูตรนี้ได้ห้าหกเจ็ดนะครับก็จะชนกันที่เลขเจ็ด งวดนี้นะครับชนกันที่เลขสี่นะครับตัวเดียวนะครับ จะมาไหม เลขสี่ตัวเดียวนะครับถ้าใครชอบตัวชนก็ เลขสี่นะครับถ้าคิดว่าตัวชนจะมานะครับทั้งสองสูตรถ้าไม่ผิดก็จะมาตัวชนนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวชนก็เลือกเอานะครับสูตรนี้ก็จะมีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด ส่วนสูตรนี้ก็จะเป็นเลขสามกับเลขห้านะครับซึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ตัวที่ชนก็จะเป็นเลขสี่ตัวเดียวนะครับเป็นเลขคู่นะครับงวดนี้ถ้าสองสูตรไม่ผิดนะครับถ้าเข้ามาทั้งสองสูตรก็ต้องมาตัวชนนะครับก็คือมาเลขสี่ตัวเดียวจะมาไหมนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงสูตรนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเอามาฝากกันให้พิจารณากันนะครับ ในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับใน ใน ตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับจะมาไหมก็ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับกดที่กระดิ่งด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ตำแหน่งที่เรามาบวกกันสูตรที่สองนะครับลืมเมื่อกี้นะครับหลักแสนนะครับสี่ตำแหน่งก็ประกอบไปด้วยหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพัน บวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ก็มีเวลาก็ลองคิดคำนวณดูนะครับขอขอบคุณอีกครั้งครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ